5 4 3 2 สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Torres Adagio G7M นะครับ รุ่นใหม่ที่พัฒนามาจาก Adagio G4H นะครับ Hybrid Wood ที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ วันนี้เรา มาดูกันว่ามีฟีเจอร์อะไร แล้วก็มีอะไรใหม่นะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นจาก Adagio G4H นะครับ อันดับแรกเลย นะครับ มันเป็น Solid Top กีตาร์แล้วนะครับ เป็น Solid Spanish Cedar Top นะครับเราดูลายไม้ละเอียดมากๆนะครับ ผมดูแล้วประมาณเกรด 3A ได้เลยนะครับเกรด 3A ได้เลยนะครับ แล้วก็ Bridge เป็น Indian Rosewood นะครับ Nut กับ Saddle เป็น Synthetic Bone นะครับ ก็เป็นวัสดุกระดูกเทียมนะครับ Fingerboard เป็น Rosewood นะครับ มี Inlay ด้วยนะ เฟส 12 นะครับ มีตั้งแต่เฟส 3 เลย 3 5 7 9 12 นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เล่นเริ่มเรียนกีตาร์แล้วก็มืออาชีพก็ใช้ได้นะครับ มันจะไม่หลงนะครับ ข้างกับหลังนะครับเป็น Mahogany นะครับ เป็น Hybrid Layer Solid Layer Mahogany นะครับ แล้วก็มี Binding เป็น ABS นะครับ พลาสติก ABS แล้วก็มีลายที่ มีลายที่ขอบด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Rosette สวยมากๆนะครับ เป็นลายที่สวยมากๆ Head Plate เนี่ยลงทุนจริงๆ เป็น Indian Rosewood แปะนะครับ ถ้าดูตรงนี้ แล้วก็ลูกบิด นะครับ ลูกบิดเป็น Torres Deluxe นะครับ ใบบิดใหญ่แบบนี้นะฮะ มีน็อตสำหรับเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็คือปกติหัวเนี่ย ถ้าไม่ใช่กีตาร์ราคาแพงเขาไม่แปะกันนะครับ ลองไปดูได้นะครับ อันนี้มีแปะด้วยนะครับ ก็คอเป็น มะฮอกกานีนะครับ สวยนะครับ เปิดมาก็คือสวย แล้วก็ ทำไมเลือกใช้ Spanish Cedar Top นะครับ ไม่ใช้ Spruce เหมือนใน Adagio G4H เพราะว่าเราต้องการความนุ่มขึ้นของเสียง ความหนาขึ้นของเสียงนะครับ สัมผัสแรกที่ผมเล่นได้ก็คือ เมโลดี้มันมีความเป็นเม็ด แล้วก็มีความหนานุ่มขึ้นนะครับ เราลองฟังดูจาก position แรกๆ ถึงตรงนี้นะฮะ นุ่มมากๆ มี reverb ที่ ดี มี reverb ดีมากเลยนะ reverb ลองดูนะครับ เล่นโน้ตแค่ single note เนี่ยมี reverb เราได้ยินเสียงหึ่งๆของมันออกมา มี reverb ที่เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังอันนี้ดูแล้วกันนะ นะครับ ใดๆเลยคือราคาไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นป๊อปก็เล่นได้นะครับ ลองฟังเกาๆคอร์ดดูบ้างครับ ใครมาสายไนลอนทั้งสายป๊อปสายคลาสสิก เดี๋ยวผมเล่นเพลงคลาสสิกให้ดูอีกเพลง ลองเล่นเพลงป๊อปนะครับ เป็นคอร์ดๆกันบ้างครับ นุ่มมาก ครับ ไม่ว่าจะเล่นป๊อปเล่นอะไรเงี้ย คือเราต้องการให้เสียงมันนุ่มขึ้นแล้วก็มาไวขึ้น เพราะว่าถ้าเป็น spruce เนี่ย มันจะมีความหน่วงนิดนึง แต่มันจะมีความที่ใสนะครับ ตรงนี้เราจะได้ความนุ่มใสมันอยู่ที่ปลายเท่านั้นนะครับ แต่เราลองฟังเพลงคลาสสิกกันบ้างครับ ประมาณนี้หรือ มี dynamic ที่ดังขึ้นนะครับ มี reverb ที่เยอะขึ้น มีความนุ่มนะครับ เฉพาะตัวแล้วก็ผมว่า sound อ่ะ คืออยู่ระหว่าง traditional กับ modern มันกลางๆ มันสามารถเล่นได้ทั้งคลาสสิกแล้วก็ทั้งป๊อป ใครสายป๊อปสายคลาสสิกก็เล่นได้ และที่สำคัญนะครับ คอเนี่ยเหมือน Adagio G4H ทุกประการนะครับ คือคอนี่เล่นง่ายเหมือนกันเป๊ะนะครับ จะค่อยๆนะครับ แคบแล้วก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเข้ามาในเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้คือคนกำคอก็ยังกำได้เลย มันจะเป็นคอที่ Torres ออกแบบมาให้มันเล่นง่ายที่สุดนะครับสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่สำคัญก็มีเหล็ก ดามคอด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องคองอเลย คุณจะตีคอร์ดอะไรเงี้ย สามารถไขคอได้นะครับ เป็นข้อดีของกีตาร์ Torres นะครับ สัมผัสแรกเลยคือมันเล่นง่ายนะครับ ก็เล่นง่าย Torres ทุกตัวเล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย ตัวนี้ก็เหมือนรุ่น standard ของเรานะครับ เล่นง่าย 2 คือ reverb เยอะ 3 คือเสียงมันดังขึ้น แต่ที่ผมคิดว่า คนเล่นแล้วจะจับความรู้สึกได้เลยคือเนื้อเสียงมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเล่นมันก็จะยิ่งไม้ก็ยิ่งสั่นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ส่วน Adagio G4H เนี่ยเสียงจะแบบ คือเราเล่นไปมันจะดังขึ้นอีกนิดนึง แต่เสียงมันจะคงเส้นคงวานะ เพราะว่ามันเป็น Hybrid Layer Solid Wood ครับ แต่เนี้ยเป็น Solid Top ไม้หน้าก็จะมีการพัฒนา ไม้หน้าก็ใช้เกรดที่ ผมดูแล้วก็คือดีอะ grain ไม่ได้ห่างเลย grain คือแบบละเอียดสุดๆนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะครับ คือเป็นกีตาร์ที่ quality ดีเลยแหละนะครับ นุ่ม เป็นอะไรที่นุ่ม ลองเล่นโรแมนซ์ง่ายๆก็เพราะแล้วครับ ทำ dynamic ได้ดีมาก โทน color มันดี Sustain ก็ดีนะครับ ก็สรุปโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าเป็นกีตาร์ที่คุ้มค่านะ ราคาเดี๋ยวเราไปดูในอินเทอร์เน็ตนะ ผมก็ไม่แน่ใจราคานะครับ ก็ได้แต่ test นะครับ สายเป็น D'Addario นะ ก็คือคุ้มมากนะครับ ก็คือได้สาย D'Addario EJ45 นะครับ เป็น Medium Tension Rosette สวยจริง ผมว่าสวยกว่า Adagio G4H แล้วก็ แต่ไม้ข้างไม้หลังไม่ได้เป็น Hybrid Indian Rosewood เหมือน Adagio G4H นะจะได้เป็น Solid Hybrid Mahogany เพราะว่า ตัวของ Cedar มันมีความที่ดัง ผมเคยลองตัว Cedar ที่แบบ เป็นไม้ซีด้าแล้วด้านข้างกับด้านหลังอ่ะเป็น Indian คือถ้าไม่จูนดีมากเนี่ย เสียงมันดังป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 ังแล้วมันจะแบบ aggressive อะมันดูแบบ Spanish แบบโอ้เราแทบจะเล่นเพลงอะไรช้าๆไม่ได้เลย ต้องการความดังอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าใช้ไม้ mahogany ไว้ข้างกับหลังมันเพิ่มย่าน low กับย่าน middle เยอะขึ้น แล้วก็ไม้ ซีด้าเป็นไม้ที่สั่นได้เร็วนะครับกว่าไม้ spruce มันก็ค่อนข้างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอะไรครับ ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าสำหรับ Torres ผมว่าทำออกมาได้ลงตัวคือ อยากได้โทนเสียงที่นุ่มนะครับ นุ่มขึ้นนะครับ มีเนื้อเสียงมากขึ้น มี reverb เยอะขึ้น เราก็เปลี่ยนจากรุ่น Adagio G4H นะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยมั้ง ก็มาเป็นรุ่น G7M นะครับ G7M ก็ เป็นกีตาร์ที่ครอบคลุมเนาะยังไม่ได้เน้นว่าแบบคลาสสิกจ๋าหรือว่าป๊อปจ๋าคือก็เล่นได้หมดแล้วแต่เราปรับมือกับเทคนิคของเรา แต่โทนเสียงโดยรวมนุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่า G4H แล้วก็มีเนื้อเสียงมากกว่านะครับ ในราคาที่เพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปลองหาลองกันดูครับ เห็นว่า ทำมา ไม่เยอะนะทำมาล็อตนี้ทำมาไม่เยอะ คือเป็นช่วงลองตลาดก่อนว่าจะได้รับการตอบรับแค่ไหนนะครับ แต่ Adagio G4H ก็ยังมี ขายอยู่ แล้วก็ยังมีรุ่น Torres Replica นะ นะครับ ผมเพิ่งซื้อให้ลูกไปนะครับ รุ่นท็อปสุด ก็เป็น All Solid ก็คุ้มราคาทีเดียวเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง Thai Guitar Variety นะครับ ก็ลากันไปก่อนกับช่วงแกะกล่องกีตาร์ใหม่นะครับ สวยมากเลย Binding เป็น ABS Resin นะครับ แล้วก็เห็นไหมมีเดิน Binding ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ชอบที่สุดก็คือนี่เลย ไม้ Indian Rosewood ที่หัวนะครับ ลงทุนสดๆคือกีตาร์ราคาเท่านี้คือได้ขนาดนี้ผมว่า คือโอเคมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุ้มกว่าแบรนด์ Y ที่รหัส 40 หรือ 70 น่ะ ทำไมมันแพงกว่าทำไม Torres มันแพงกว่าแบรนด์ Y ที่รหัส 40 หรือ 70 เพราะมันดีกว่านะครับไปดูได้ทั้งเรื่อง material ทั้งเรื่องเสียงทั้งเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเคลือบแลกเกอร์ทั้งตัวนะไม่ได้เคลือบด้านนะครับความคงทนอ่ะทนกว่าแน่นอน ถ้าเคลือบด้านเนาะเสียงมันจะฟังดังนะทำไม Torres ไม่เคลือบด้านต้องพูดงี้ดีกว่า เคลือบด้านเนี่ยนะครับหรือ matte finish เนี่ยเสียงมันจะดังดังเลยนะคนลูกค้าเล่นแล้วแบบดังแต่ว่าเวลาเล่นนะถ้าคนฟังไกลๆมันจะเหมือนขว้างทรายครับมันดังจริงนะแต่มันแบบ หายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเคลือบแลกเกอร์นะเสียงมัน project กว่าเสียงมันจะเป็นเม็ดเป็นก้อนเกาะรวมกันไปมากกว่านะครับไม่เชื่อลองไปทดสอบดูได้ตามร้านกีตาร์เอายี่ห้อเดียวกันเลยนะครับมีแบบ matte finish เนี่ยดังมันยังไงมันก็ต้องดังถ้าเคลือบบางนะครับแต่ถ้าเคลือบแลกเกอร์เนี่ยเสียงมันก็จะจริงๆมันอาจจะดังเท่ากันนะแต่หูเราอะเสียงมันจะนุ่มกว่าเสียงมันจะ project กว่าเป็นเม็ดมากกว่าเมื่อไหร่จะฟังเบานะครับเบากว่าแต่จริงๆแล้วมันก็ดังผมว่าใกล้ๆกันน่ะ ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่เคลือบแลกเกอร์เนี่ยแพงกว่านะครับแล้วก็คงทนกว่านะครับอันนี้เคลือบแลกเกอร์ทั้งตัวเลยนะ Head Plate ก็ยังเคลือบแลกเกอร์นะครับคอเคลือบแลกเกอร์หมดเลยนะครับ ทุกอันเคลือบแลกเกอร์หมดเลย bridge ก็ยังเคลือบแลกเกอร์เลยแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย ที่กีตาร์อื่นนะครับผมไม่เห็นนะคือ binding มี dot นะครับ dot inlay เป็น fret 3 fret 5 fret 7 fret 9แล้วก็ fret 12นะมีครบทุก fret นะครับสำหรับการเล่นก็ ผมว่าสะดวกนะครับสำหรับยุคนี้นะครับแล้วก็นักเรียนก็ ใช้ได้นะครับมืออาชีพก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากไป รุ่นที่สูงกว่านี้ก็ผมว่าไป all solid ละนะครับไป all solid หรือว่าเป็น solid top ที่ ข้างกับหลังเป็น Indian Rosewood แต่ราคาก็จะไปไกลนะเพราะว่าพอเขาแปะ ข้างกับหลังเป็น Indian Rosewood ที่เป็น solid layer ไม้ top อ่ะมันจะต้องจูนดีมากต้นทุนมันก็จะไปอีกมันก็จะแบบ 9,000 กว่า 10,000 อะไรแบบนี้10,000 กว่าอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนที่ Torres เคยทำรุ่น Sonata ก็คือ หมื่นประมาณ10,000 กว่าบาทอันนั้นก็คือสุดแล้วมันไม่มี Solid Top ที่ดีกว่านั้นแล้วอ่ะ คือจะซื้อ Solid Top 19,000 20,000 30,000 มันไม่ดีกว่านั้นนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นกีตาร์มา 20 ปีละ น่าจะเกินอ่ะ22 23อะไรเงี้ย คือด้วยสเปคไม้ด้วยอะไรต่างๆอ่ะไม้มันไม่มีดีกว่านั้นแล้วมันอยู่ที่ craftsmanship ในการทำอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าตอนนี้ก็แล้วแต่ความไว้ใจนะการเลือกซื้อกีตาร์คือไว้ใจแบรนด์นี้นะครับไว้ใจ บางคนก็ไว้ใจแบรนด์ Y ใช่ไหมก็ไปซื้อแบรนด์ Y ก็ไปซื้อนะครับไว้ใจแล้วก็สบายใจอุ่นใจก็ไปซื้อแต่ถามว่า ถ้าคุณได้ลองอ่ะ เอาแบรนด์ Y ไปกอดก็อุ่นใจ หรือว่าแบรนด์อะไรที่เราไว้ใจไปกอดก็อุ่นใจ แต่เสียงมันไม่ได้ขนาดนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้การันตีเนาะลองไปเทียบกันดูได้นะครับสำหรับ Torres ก็มีขายที่ กีตาร์ไอรินนะครับ แล้วก็ LAGC สุขุมวิท นะครับ แล้วก็ กีตาร์ไอรินมี 2 สาขาเนาะแล้วก็ LAGC สุขุมวิทนะครับ แล้วก็มี เซ็นทรัลเวสเกตครับจินตะดนตรีนะครับ แล้วก็มี Melody นะครับที่ซอยลาซานนะครับ Melody Music School นะครับ แล้วก็มีที่มีมิวสิกที่ระยองนะครับ มีที่โรงเรียนซิมโฟนี101นะครับ แล้วก็ยังมี อะไรนะ ผมก็จำ ชื่อไม่ได้อ๋อ มีโรงเรียนดนตรีอาจารย์สันติที่โคราชนะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็ลองหาช่องทางดู Shopee ก็มีนะครับ ลองหาดูนะครับรุ่นนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสาขาต่างๆ จะมีพอไหม เพราะว่าทำมาน้อยมากๆ แต่เวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตที่จินตดนตรีน่าจะมีนะครับ ลองไป ลองกันได้นะครับ ตัวเนี้ย สายนุ่ม สาย reverb สายแบบ เพราะๆเลยอ่ะ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ผมว่า ถ้าเทียบกับ Adagio G4H จะ มีความหนาความนุ่มกว่านะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ